สวัสดีจ้า ย่าน้องบีพามาเก็บเห็ดนะค่ะเด้อมื้อเนี่ย พามาเก็บเห็ดจ้า พามาเก็บเห็ดพามาเก็บเห็ดอยู่ในป่าเนี่ย เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่เห็ดเห็นบ่ พี่น้องจ้า เห็ดเต็มอยู่นี่ นี่ เห็ดหลายหลาย อืม นี่ นี่จ้าเห็ด เห็ดจ้าเห็ด มาจ้ามามาเก็บเห็ดค่ะ ฝนตกวันนี้ก็พากันมาดิพี่น้องอย่ามาคักมักแน่มักเห็ดนี่ มักหลาย มักเห็ดนี่ มักมักคักมักแน่ มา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 เก็บไปตามมาจ้า หลงมองเลยบัดนี้ มามามา ถ้าไม่เก็บเห็ด ฝนตกได้นี่พี่น้อง มึงเจ้าสิวางไหนนี่ มาเก็บเห็ดต้องฝนตก สู่คักว่า สู่คักว่าจ้า ถอดแว่นตากันไม่เห็นหง <laughs> อย่ามามังเห็ดเปีย เอามากล้องมาใกล้ๆมามังเห็ดเปีย มาเมืองจ้ามาเมืองกล้อง นี่ เห็ดเต็มเลย มือกล้องกับมือไม้นะพี่น้อง จะว่ากันเด้อ อันไทยของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีดีดอก มาไทยให้ยายเหรอเพิ่นไทยจังไดบุ มือกล้องก็ได้ มาค่ะมามาพี่มาพี่บัดนี้ ตามมาตามมา ข่อยก็เห็นหลายอยู่ข่อยหลงเห็ดติบัดนี้ข่อยเห็นมองติเพี้ย ข่อย ข่อยยานมือกล้องข่อยหงายหลัง พี่น้องเหยียบเห็ด มือกล้องก็เหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้มองเห็ดหลายหลาย เออ หลายคักหลายเนี่ย เอ้ย คักคักคัก เอาจักกะตาหนึ่งพอดีละมื้อเนี้ย เต็มตานี่ยังเมีย มือกล้องเล่ากัน แต่งสวยสวยพี่น้องเรามาเก็บเห็ด เอาเป็นไห้เป็นเฮือน แต่งตัวงามคัก ฝนตกได้เปียกพากันเปียกหมดยอดอยู่นี่ เปียกอับหับอยู่นี่ หลายคักหลายเนี่ย นี่ เก็บซาบ่ได้ดอกพี่น้อง ว่ามันย่านคนหยาดดิ ย่านเปียกฝน เพราะวันฝนตก ฝนตกก็เลยย่านเปียกฝน เอา เก็บพี่น้องเก็บ เก็บเห็ดจ้าเก็บเห็ด นี่จ้า มาเด้อจ้าเด้อ เห็ด ซื้อว่าเห็ด ซานเทเรนเด้อค่ะ ลืมบอกซื้อเห็ด เห็ดหรือว่าเห็ดดำเนาะค่ะเห็ดซานเทเรนค่ะ ซานเทเรนหรือว่าแฮปปี้ฟลิง ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเห็ดแฮปปี้ฟลิงอุ้ย อุ้ยมันหลายหลาย เครื่องฝนตก แฮปปี้ฟลิงเลยจ้ะเด้อ ออกเป็นปลาเลยค่ะ ตามมาจ้า มาเก็บเห็ดค่ะ เก็บรั่วๆจ้าเก็บรั่วๆบ่พอเข้าได้เต็มตาหรอจ้า มาจ้ามาตามมาค่ะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย อันนี้เห็ดเพิง เห็ดเพิงไม่โลเน่แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วบ่เอาเด้อค่ะนี่บ่เอา เอาให้เมืองซื่อๆบัดนี้เมืองกลุ่มนี้บัดนี้พี่น้อง อุ้ย เป็นหวัดเด้อค่ะเป็นหวัด ฝนตกก็มาพากันมากันพากันมวนคักซาเก็บเห็ดนี่ เนี่ย พากันมักคักซะ ฝนตกก็บ่ย่านเปียก ฝนก็ตกดี ดีสองอาทิตย์แล้วยังบ่ทันได้เศร้าตกอยู่